วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองจอก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ได้รับทุนสนับสนุนจาก สสส ในโครงการมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ สาม ดี เพื่อพัฒนาเด็ก สำหรับงานได้มีกิจกรรมตลาดนัด สาม ดี เปิดนิทรรศการออกร้านค้า ภูมิปัญญาท้องถิ่น สภาเด็กและเยาวชนตำบลตาเบา ชมรมผู้สูงอายุตำบลตาเบา
เรียนท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลตะเบา ที่เคารพ ท่านประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตะเบา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองตลอดจนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายจักรินทร์ คนึงเพียร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะเบา ในนามประธานจัดงานโครงการมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ สาม ดี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองจอก ได้รับ การสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ สสส เพื่อการสร้างสนาม และพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับการพัฒนาเด็กทุกด้าน โดยมีทีมงาน We Are Happy เป็นพี่เลี้ยงในการแนะนำ ชี้แนะแนวทางในการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็ก โครงการ นี้เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนมิถุนายน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสร้างสื่อสุขภาวะตลอดจน โภชนาการการเจริญเติบโตช่วงวัยทองในเด็กปฐมวัยอายุ สองถึงห้า ปี สอง เพื่อส่งเสริมพัฒนา ในเด็กปฐมวัยให้เติบโตสมวัย ครอบคลุมทั้งสี่ด้านคือ ร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา สาม การสร้างสื่อสร้างสรรค์ทุกครั้งให้คำนึงถึงแนวคิด สาม ดี คือสื่อดีภูมิดีและพื้นที่ดี สี่ เพื่อให้เด็กได้สัมผัสกับธรรมชาติปรับพฤติกรรมการติดหน้าจอโทรศัพท์มาสัมผัสกับธรรมชาติรอบตัวอันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานต่อไป ขอขอบพระคุณครับ
นมัสการพระมหาเรือนโชติวันโน เจ้าคณะตำบลตะเบา เรียนท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะเบา ท่านประธานสภา กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิด โครงการมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ สาม ดี ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองจอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากการรายงานของคณะผู้จัดโครงการที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ล้วนให้ความสำคัญในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นวัยทองของการเจริญเติบโต และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่จะได้ สาม ดี จะต้องประกอบด้วยกิจกรรมที่สร้างสรรค์ มีกระบวนการเรียนรู้ภายใต้สภาพแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้เกิดสุขภาวะทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านกาย จิตใจ สังคม ปัญญา เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตลอดจนการมีส่วนร่วม สามารถบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยมีชุมชนช่วยกันออกแบบการเรียนรู้ ให้เด็กโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ เป็นพลังในการสร้างชาติต่อไป นโยบายการส่งเสริมที่ดูแลเด็กปฐมวัยทั่วประเทศ มีแนวโน้มที่จะนำไปใช้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและชุมชน เช่น การสร้างสนามเด็กเล็ก สร้างปัญญาเพื่อกระตุ้นภูมิปัญญาให้เด็กปฐมวัย คือการให้รู้จักตัวเอง ผูกพัน เข้าใจคนอื่น สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ผูกพันกับธรรมชาติ ดื่มด่ำกับความงามของหนังสือ ศิลปะ ดนตรี และธรรมชาติ ภูมิปัญญาของชนรุ่นก่อน บวกกับการเรียนรู้ใหม่ๆ ช่วยให้เด็กเรียนรู้ผ่านประสบการณ์โดยตรง โดยการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการ ขอบคุณค่ะ เด็กในวัยปฐมวัยนะคะ ของเราก็จะมุ่งเน้นในการเสริมสร้างสรีระทางด้านร่างกายนะคะ การเอ่ออยู่ร่วมกับสังคม การพัฒนากระบวนความคิดต่างๆนะคะ ก็ เอ่อสำหรับเด็กในวัยปฐมวัยนี้เราคงจะไม่มีความต้องการให้เด็กท่องสูตรคูณได้นะคะ พูดภาษาอังกฤษได้จนฉะฉานนะคะ สิ่งที่เราเอ่อจะพัฒนาเด็กช่วงปฐมวัยนี้ก็คือทำให้ร่างกายนะคะพัฒนาไปได้ด้วยเอ่อด้วยดีนะคะ มีความสมบูรณ์เพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นสู่ในโรงเรียนในชั้นอนุบาลต่อไปนะคะ ซึ่งก็ทางศูนย์เด็กเล็กนะคะ ทางคณะครูก็จะได้จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมกัน ก็อย่างเช่นที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้มีการจัดเอ่อห่อข้าวต้มนะคะ ทำขนม อันนี้ก็คือเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อ ให้เด็กได้เอ่อมีการทำงานกลุ่มนะคะ มีการตอบโต้กับคุณครูนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางศูนย์เด็กเล็กนะคะ จะต้องเพัฒนาเด็กของเรานะคะให้มีความพร้อมทั้ง ทุกๆด้านเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมขึ้นไปสู่เด็กอนุบาลนะคะส่งต่อให้โรงเรียนใหญ่ เป็นเด็กที่มีคุณภาพต่อไปนะคะซึ่งก็ ทางศูนย์เด็กเล็กทั้งคณะครูทั้งหลายนี้นะคะก็จะมีการอบรมเสริมความรู้ใหม่ๆเข้ามาตลอดนะคะจากช่วงที่ เราหยุดการเรียนการสอนไปช่วงโควิดนะคะช่วงนั้นก็คณะครูก็ไม่ได้นอนอยู่บ้านนะคะก็จะมีการเดิน ถาม ทุกสุขนะคะเดินส่งกันบ้านแล้วก็เสริมความรู้นะคะการอบรมเพิ่มเติมต่างๆมากมายเพื่อที่จะได้นำมา ส่งต่อให้กับลูกศิษย์นะคะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กปฐมวัยของเรานะคะเป็นสิ่งที่คณะครูและก็องค์การบริหารส่วนตำบลตาเบาของเรามุ่งเน้นนะคะในการพัฒนาเด็กให้มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมสติปัญญานะคะอันนี้ก็ ขอชื่นชมนะคะทั้งคุณครูนะคะทั้ง คณะพี่เลี้ยงต่างๆนะคะที่ช่วยกันดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะคะยังไงก็ กิจกรรมในวันนี้ก็ถือเป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งที่เราก็จะส่งเสริมให้เด็กนะคะได้มีส่วนร่วมนะคะได้อยู่ในสังคม สามารถที่จะ โต้ตอบแล้วก็เรียนรู้กันได้นะคะอย่าง สิ่งที่เด็กๆได้ได้เล่นตรงนี้นะคะก็คือเป็นการ เสริมสร้างนะคะ ร่างกายให้มีความพร้อมนะคะ อาจจะหกล้มเล็กๆน้อยๆอันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจนะคะก็เขาก็จะรู้จักการเอาตัวรอดได้นะคะ มีความอดทนอดกลั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะฝึกสอนให้เด็กๆได้รับรู้ได้เรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะดิฉันก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันนี้ก็ดีใจ นะวันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ อาตมาขอฝากเรื่องเรื่องหนึ่งนะโยมนะขอฝากฝากที่หนึ่งไม่เป็นไม่ใช่ว่านั้นหรอก เรื่องนี้ก็คือเรื่องฐาน ฐานความดีตรงนี้มาเห็นสามดีตรงนี้ก่อนก็ดีแล้วก็ดีใจแล้วล่ะ แต่ก่อนจะมาถึงสารสามดีตรงนี้มันต้องดีมาจากฐานก่อน ฐานที่ดีตรงนี้คือฐานในครอบครัวนะโยม ฐานในครอบครัวคือฐานเด็กจะดีได้ต้องมาจากครอบครัว เด็กจะดีตรงนี้ได้ต้องมาจากพ่อแม่ตายาย ฐานตรงนี้สำคัญที่สุดอาตมาเคยพูดหลายครั้งว่า เราอย่าหวังอย่าหวังฐานข้างหน้าคืออย่า พอลูกโตปุ๊บ เราจะให้ลูกเข้าโรงเรียนก็หวังที่โรงเรียนจะให้ทำให้ลูกเราเป็นเด็กดีไม่ใช่นะครับ สิ่งแต่ถ้าเราคิดอย่างนี้ไม่ใช่เลย ฐานตรงนี้ก็ความดีตรงนี้เด็กจะเกิดเด็กจะมองเห็นเด็กน้อยๆจะเรียนรู้ เรียนรู้กับพ่อแม่ก็คือครูคนแรกของเขานั่นแหละ คนอยู่รอบข้างตัวนี้แหละ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย คุณน้าคุณลุง ที่อยู่ในบ้านนี่แหละเป็นฐานที่ดี ถ้าครอบครัวใดมีฐานดี พ่อแม่ประพฤติดี อยู่ในศีลในธรรม ตื่นเช้ามาสอนลูกอย่างนั้นสอนลูกอย่างนี้ ทำให้ดูทำเป็นตัวอย่างเลย ทำเป็นกิจวัตร ลูกเห็นความดีลูกจะทำตามได้ อ๋อพ่อแม่ อ๋อเห็นโยมมา เห็นเพื่อนมา พ่อยกมือไหว้แม่ยกมือไหว้ญาติที่มาจากไกล เออบอกลูกลูกยกมือตาไหว้ตา อ่า อย่างนี้เป็นต้น เมื่อลูกเห็นลูกก็ได้สะสมตรงนี้เลยโยม เชื่ออาตมาเถอะ ลูกจะได้สะสมความดีตรงนี้เลย ลูกตื่นน้อยอ่ะ เขาจะจำได้ แต่ถ้าตื่นเช้ามา เห็นครอบครัว เห็นพ่อแม่ เห็นปู่ย่า คุณน้าคุณลุง คุณอา เช้ามาก็ไปสวนสาธิต ซื้อเหล้ามานั่งโค้ง รับรอง เด็กคนนั้นจะจำได้เลย เขาโตขึ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับเพื่อนเขาอย่างนี้แหละ พอเพื่อนมาเขาจะซื้อเหล้าให้กิน ตรงนี้เพราะอะไร เพราะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ฐานตรงนี้สำคัญที่สุด ขอให้กลับไปดูใหม่อีกที ถ้าฐานตรงนี้ดี เด็กมาเข้ามัธยม เด็กมาเข้าปฐมวัยอย่างนี้นะ มาอยู่ เด็กจะรู้เลยว่า อ๋อ สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ เด็กจะเริ่มรู้เลย ครูมาป้อนอีกนิดเดียวเอง ครูมาป้อนอีกนิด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  เด็กจะจำได้เลย นะ ไม่ต้องให้เขา ไม่ต้องให้เขาดีมาจนดีเต็มร้อยจนมันจุไม่ได้ เอาแค่เขาดีมา มีความรู้มีความดีเข้ามา ส่วนมาอยู่ในปฐมวัยเด็กเล็กอย่างนี้ ครูเขาก็สอนเร็ว ก็จะได้แต่ความดีไปเร็ว เมื่อความดีไปเร็ว ก็ไปอนุบาลความดีที่เขาได้ดีมาจากครอบครัว พอเขามาอยู่ในสังคมเขาจะรู้จักว่าไปแกล้งเพื่อนมันผิดหรือถูก ไปเอาเปรียบเพื่อนมันผิดหรือถูก เขาจะได้รู้หมดเลย เพราะเขารู้มาจากบ้านแล้วล่ะ พ่อแม่บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะ ลูกไม่ดี อย่าไปต่อยเขานะ อย่าไปตีเขานะ อย่าไปแกล้งเพื่อนนะ มันไม่ดี เด็กมันจะรู้มา พอเด็กมันรู้มาความดีของเด็กมาแล้ว ก็ดีมาจากฐาน ฐานที่นี่คือฐานครอบครัวสำคัญที่สุด แต่ทุกวันนี้น่ะ คุณยาย คุณแม่ โอ้มาก โอ้มากเลย ลูกฉันโดนยุงกัดไม่ได้เลย ตีแปะ ลูกฉันโดนคนอื่นแกล้งไม่ได้เลย ล้มไม่ได้เลย โทษแม่ โทษตา โทษยาย โทษไปหมดเลย เออ โทษเพราะอะไร เพราะรักลูก แต่พูดจริงๆใครก็รัก แต่รักให้มันถูกทางหน่อยเถอะ ถ้ารักให้มันเป็น อ่า อย่างลูกเดินไปล้มน่ะ อ๋อ บอกว่าให้ลูกลุกขึ้นเองดูสิ ไม่ต้องไปโอ๋ประคองขนาดนั้นก็ได้ ถ้าไม่ ไม่หนักเกินไป ลองให้คนลุกเองนะ ต้องเป็นอย่างนี้เลยโยม เพราะว่าเด็กทุกวันนี้ทำอะไรไม่เป็นเลย หุงข้าวเป็นไหมที่มหนึ่งมสองเนี่ย ทำกับข้าวเป็นไหม เป็น ไข่เจียว หุงข้าวเป็นไหม ต้องเสียบปลั๊กถึงจะหุงได้ บางคนไม่เป็นเลย
อันนี้นะคะคณะนางรำนะคะขึ้นเวทีค่ะนางรำ เราได้คัดเลือกมาหมดแล้วทั้งศูนย์ทั้งตำบลของเรานะคะเป็นตัวแทนมานะคะมองแววไว้นะคะเทพีสงกรานต์นะคะนางสงกรานต์นางเทียนนะคะอนาคตนะคะจับจ้องมานะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองจอกนะคะ มีหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบนะคะ เจ็ดแปดหมู่บ้านแล้วก็รอยต่อ อำเภอเอ้ยตำบลหนองใหญ่บางส่วนนะคะ หนูหนูพร้อมหรือยังคะ เออหนูหนูพร้อมหรือยังคะ ยกมือขึ้นสูงสูง อ่ะเอามองมา มองไปเห็นไหมมีทั้งคุณตาคุณยายมีทั้งคนสวยๆอ่ะเอามือลงทั้งหมดแถว ไม่ได้ยินเลยเอามือลงทั้งหมดแถว นักเรียนทำความเคารพ สวัสดี
อำเมยเนียงอำเนียงอำมาโอ้ยเนียงอำ อำเมยเนียงอำเนียงอำมาโอ้ยเนียงอำจ้าจ้าเกินพระดำเนียงเอ้ยโอ้ยอำกบานบางโอโอลาบางเอ้ยโอ้ยอำบานบางบางดำปูมุยมินเตือนบานฉลอง ฮิฮิฮิ บางดำปูมุยเนียงเอ้ยมันเต้นบานฉลองก็โอ้ยอำบานบางฉลองปูรวมกันเนียกระหม่อมเนียงเอ้ยฉลองปูรวมกันเนียเน่ ฮิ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  เชิญเชิญ โตเอ้ยเนียงโตโตเอ้ยเนียงโต โตเอ้ยเนียงโตเนียงโตเอ้ยเนียงโตกันละบางสมพญาปูดปูดเนียงถนอมปไดบางสมพญาปูดปูดเนียงถนอมปไดเตียงกูหรือเตถนอมเตียงเสตำไรถนอมกูหรือเตถนอมเตียงเสตำไรกระปูดเนียงถนอมปไดเนียงถนอมปูดบางบาง กระหม่อมเนียงเอ้ยถนอมปูดบางบางเอ้ย ฮิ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 เจ้า ขอเสียงแม่ไม้หน่อยจ้า กันติงบางเอ้ยกันติงนิ่งนิ่งเนียงเอ้ยกันติงบางเอ้ยเนียงเอ้ยกันติงนิ่งนิ่งไงเน่จ้าป้ากระเมงเนียงเอ้ยสรุลปปันนา จ้าป้ากระเมงเนียงเอ้ยไม่ได้สรุลปันนาสรุลเตียงเสาเมเนียงสรุลเตียงใหญ่ตา นี่ สรุลเตียงเอาเมเนียงสรุลเตียงใหญ่ตาเนียงสรุลนะกระหม่อมงาเนียงเอ้ยพี่โอนปนสไล กระหม่อมบางเอ้ยเตียงบางพี่โอนปนสไลเอ้ย ฮิ
ค่ะทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว อ่ะมองมาอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ จบแล้วนะคะการแสดงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองจอกนะคะ ทีมงานสภาเด็ก สภาเด็ก และเยาวชนตำบลตะเบานะคะวันนี้ส่งตัวแทนมานะคะ มอบข้างล่างด้วยค่ะไปเอาตุ๊กตากับน้องไปกับพี่เลยค่ะป่ะ ป่ะ ใครมาเร็วได้เร็ว
อ่ะคงจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับ การแสดงของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลตาเบานะครับอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม ฮีเมนเต ไม่ต้องให้จากกูดให้แต่อย่างหน้านะ อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลตาเบาดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ชื่อนี้เป็นชุดการแสดงกันตรึมมาแล้วนะครับ อ่ะปรบมือตามไปด้วยกันละกันนะครับ เชิญเชิญเชิญ อ่ะกวีกูดพังแม่กวีกูดพัง
เอ เอิงเอิงเอย ลือสำเลงตรัวโนลือสกัวระนาบะครึมครึม
เชิญเชิญ
ลือสำเลงตรัวโนลือสกัวระนาบะครึมครึมมอเฮยดอลเฮยนาว่ากันตรึมเลียดใดยิงยิมเรื่มรำตะตูล
เฮ้ย เฮ้ย
ดอลเฮยกันตรึมเลียดใดยิงยิมเรื่มรำตะตูล
เฮ้ย เฮ้ย
มาเรียมใดเตียงดำสมเคารพมาจำเรียบสูร เอ้ยสมเคารพมาจำเรียบสูรหน้าตาใหญ่ไปปู่เอาครูแม่ครูนะบ่เตียง
เชิญเชิญ
ตาใหญ่ไปปู่เอาครูแม่ครูนะบ่เตียง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กันตรึมเจียนาเมียนจ้าเมียนทำไมเมียนไตรเมียนปรอง กันตรึมเจียนาเมียนจ้าเมียนทำไมเมียนไตรเมียนปรอโดยตะนำมาว่าดำดอครูไตรครูปรอนาตั้มเนียเรียรับ โดยตะนำดำดอครูไตรครูปรอนาตั้มเนียเรีย កន្ទ្រឹមកាតយូរហើយអាយ៉វែងរួយពិនឆ្នាំអើយអាយ៉វែងរួយពិនឆ្នាំ
เฮ้ยเฮ้ย
ថា កូនចៅទុកចាំកើតវឌ្ឍនធម្មណខណយើងអាកូនចៅទុកចាំកើតវឌ្ឍនធម្មណខណយើង
เฮ้ย ท่านผู้ปกครองปรบมือตามไปด้วยนะครับตามจังหวะไปด้วยนะครับ เพื่อความสนุกสนานด้วยกันนะครับ เจ็ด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  ไอ้อยากกินเจสลับแถวดิ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
អេអេអើយสาวสวยมวยอึมมรมกันตรึมนะว่าจุ่มคเนียสาวสวยมวยอึมมาจอพรึมพรึมนะกันตรึมเจียเจียมาเวยโมรึมมาจุ่มคเนียเริ่มกันตรึมเจียนะว่าสรูลคลัง
เจ็ดเจ็ด
มอรึมจุ่มคเนียเริ่มกันตรึมเจียนะว่าสรูลคลังสนามบอดบอดจริงชั่วโมงสำเลงลือดองดัง
เจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
អ ើយ
เจ็ด
ឈ្មោះសំលេងលឺដងដាងខ្មែរថៃលាវប្រាំងកន្ទ្រឹមជាខ្លាំងណាទៀងក្រុមទៀងសពខ្មែរថៃលាវប្រាំងកន្ទ្រឹមជាខ្លាំងណាទៀងគ្រប់ទៀងសពរំមិនបាក់ជួលវាស្រួលប៉ិនដេកមានភួយតំណប់រំមិនបាក់ជួលវាស្រួលប៉ិនដេកមានភួយតំណប់វាស្រួលឡើងដេកញ៉ាវាយូលសព មិនចង់ អោយចាប់តែ កាន់ ត្រឹមជាទៅដេកយូលសពមិនចង់អោយចាប់តែកាន់ត្រឹមជាមុនកាន់ត្រឹមនឹងចាប់មករៀមដៃ
เจ็ด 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 เอ
ទៀងដប់ សំលី
๊ เจ็ดเจ็ด
អ
เจ็ด
ើយមករៀមដៃទៀងដប់សំលីបានមករំជុំគ្នាសំអោយឈោកជាអាយុវែងវែងបានមករំជុំគ្នាសំអោយឈោកជាអាយុវែងវែង។
เออสรุปอย่างหน้ายังมันเมียนจะเปี้ยเลยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ เฮ้ย เออ